Safe Safe Drive Safe Safe Drive Safe Safe Drive.
Test Drive ลองขับกลับมาเล่า
สวัสดีครับ มาพบกับช่วง Test Drive นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณปันทวิทย์ศรีสุริยธนาพัฒน์นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
หรือคุณหมีนั่นเองนะฮะ
เจ้าเดิมแค่เปลี่ยนนามสกุลเฉยๆฮะ
ครับก็เป็นผู้รับเชิญประจำของเรานะครับ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่คุณหมีก็จะรับหน้าที่ในการที่ไปสัมผัสรถรุ่นใหม่ๆต่างๆ
คือถ้าเกิดผมมาอย่างน้อยก็จะได้มีรถรุ่นใหม่ๆผู้ฟังได้ฟังกันครับ
ตอนนี้ในตลาดบ้านเราเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆยังไม่ค่อยมีการเปิดตัวหรือการอะไรสักเท่าไหร่นะคุณหมี
ใช่ครับ
นะฮะก็จะมีแต่ตอนนี้ที่กำลังฮือฮาแล้วก็ลุกหนักอยู่ก็จะเป็นรถยนต์จากประเทศจีน
ครับค่าย
WM
GWM
หรือ Great Wall Motor นั่นเอง
อ่าครับผม
นะฮะซึ่ง Great Wall Motor นี้ก็มีแบรนด์รถยนต์อยู่ในมือหลายยี่ห้อ
ครับ
นะฮะซึ่งที่เข้ามาทำตลาดบ้านเราตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจกันอยู่ก็คือแบรนด์
ใช่
Haval
HAVAL H6
H6 นะฮะ
เป็น Hybrid SUV ครับซึ่งเขาบอกว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดเป็นที่จีนเนี่ยมียอดขายอันดับ1 92 เดือนและ
เป็นเบอร์หนึ่งในเมืองจีนว่างั้นเถอะ
เบอร์หนึ่งในเมืองจีนครับถ้าเป็นที่จีนตัวนี้คือตัว Gen 3
อ๋อเป็น S6 รุ่นที่3แล้ว
ใช่ครับ
นะก็แสดงว่าต้องมีการพัฒนาการมีการแก้ไขปรับปรุงอะไรขึ้นมาพอสมควร
มาอย่างต่อเนื่อง ใช่ใช่รูปร่างหน้าตาเขาไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเอาเป็นว่าลองนึกสภาพรถจีนต้องมีอะไรบ้าง
นะฮะ อืม
รถรุ่นใหม่ๆต้องมีอะไรบ้าง
อืม
ไฟ daytime
อืม
กระจังหน้าโครเมียมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเนี้ย
อืม S6 เรียกสั้นๆว่า S6 แล้วกัน
S6 ดีกว่าคือเรียกยากนิดนึง
นะฮะ
ซึ่งกระจังหน้าเขาเป็นกระจังหน้าโครเมียมใหญ่ไฟ daytime
อืม อืม
แล้วก็ไฟเลี้ยวนั่นคือด้านหน้า
อืม
มองมันเผินผมว่ามันก็น่าจะไปคล้ายๆไอ้พวก CX-5 เหมือนกันคล้ายๆตาแต่จะแตกต่างคือตรงกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นโครเมียม
อืม อืม
ส่วนด้านท้ายไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือไฟเป็นเส้น LED จากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาเส้นยาว
เชื่อมกันเลย
เชื่อมกันเลย
อย่างนี้เวลาถ้าเกิดสมมติกลางคืนวิ่งเปิดไฟหรี่เนี่ยไฟหรี่ท้ายก็ติดทั้งแผงยาวเลย
คล้ายๆ ติดทั้งแผงยาวเลยใช่ก็ลองนึกสภาพคล้ายๆ
อ่า
Cayenne
อืมอืม
ผมว่ามันคล้ายๆกันน่าจะคล้ายๆ Cayenne ที่เป็นไฟท้ายยาวๆอ่า
อืม อืม มันก็น่าจะเป็นไฟซ้ายขวาแล้วก็มีต่อตรงกลาง
ใช่ครับมันจะเป็นไฟต่อตรงกลางแล้วก็เป็นไฟขวาขึ้นเป็นเหมือนลูกตาคนแต่
อ่า อ่าครับ
คิ้วสองข้างต่อกัน
อืมอืม
คิดกันอย่างง่ายๆอย่างนี้ครับมี2รุ่นคือรุ่น
อืม
Pro กับรุ่น Ultra
อ่าฮะ
รุ่น Pro จะเป็นล้อ19
โปรนี่เป็นรุ่นท็อปหรือเป็นรุ่นเริ่มต้น
รุ่นเริ่มต้นครับ
อืม Ultra นี่เป็นรุ่นท็อปนะ
Ultra จะเป็นรุ่นท็อปรุ่น Pro เนี่ยจะเป็นล้อ 18รุ่น
อ่า
Ultra จะเป็นล้อ19
สังเกตง่ายๆนะฮะ
ใช่รุ่น Pro จะไม่มี Panoramic Moonroof
อืม
รุ่น Ultra จะมี
อืม
แค่นั้น
อืม
<laughs> น้ำหนักแล้วก็ลายแม็กที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
น้ำหนักรุ่น Pro กับรุ่น Ultra แตกต่างกันประมาณ30โล
30กิโลนะฮะ
ใช่ก็1690กับ1720
อืมก็ที่ผมดูเนี่ยที่คุณหมีเอาสเปคมาฝากเนี่ยนะฮะว่ากำลังนั่งดูเนี่ยก็น่าสนใจนะสำหรับเจ้า HAVAL H6 เนี่ยซึ่งดูข้อมูลในใบตารางสเปคนี่ก็เป็นเครื่องยนต์4สูบ16วาล์ว
ใช่ครับ 1,500 ซีซีเทอร์โบ
อื
ซึ่งตอนนี้ค่ายรถแต่ละค่ายก็เป็นเครื่องบล็อกเล็ก
ม แถวๆนี้ทั้งนั้นนะเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ใช่เทอร์โบไปกันหมดแล้ว
1,600 รถ ยกเว้นรถสปอร์ตอาจจะมีสักเห็นสัก2,000อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้พ่วก3,000อะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็นกันละ
ใช เลิกคุยกันแล้วครับ
อ่า
ซึ่งจะมาบอกว่า 1,500 เทอร์โบเนี่ยเขาจะผลิตแรงม้าได้เท่าไหร่
อืม
คันนี้ผลิตแรงม้าได้ 243 แรงม้า รวมกับมอเตอร์ไฟฟ้า
อืม
แรงบิด 530 นิวตันเมตร
อันนี้แรงบิดเฉพาะของเครื่องยนต์นะยังไม่รวมมอเตอร์ไฟฟ้าหรือเปล่า
รวมแล้วครับ 530 นิวตันเมตร รวมแล้ว
อ๋ออันนี้รวมแล้วนะ
ใช่ใช่รวมแล้วครับ รวมมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ลองดูว่าแรงบิดมันจะมหาศาลขนาดไหน
อืมเอ๊ะแล้วเขาบอกว่ากำลังรวมอ๋อรวมสูงสุด
รวมสูงสุด 243 แรงม้าครับ
อันนี้คือรวมมอเตอร์แล้ว
รวมมอเตอร์แล้ว
อืม
ซึ่งกำลังเครื่องยนต์สูงสุด 110 กิโลวัตต์ มอเตอร์ไฟฟ้าอีก
อืม
130 กิโลวัตต์
อืม
ก็เบ็ดเสร็จบวกลบคูณหารกันหักสูตรนี่ก็เป็น 243 แรงม้า
อืม
แรงบิดสูงสุดเครื่องยนต์ 230 บวกมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 300 ก็เป็น
อืม
530 นิวตันเมตร
อืมอืม
คือแรงบิดค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ
อืม
พอๆกับรถกระบะบ้านเราเลยนะ เยอะกว่าด้วย
อืม โหแรงบิด500กว่านิวตันนี่แตะปื๊ดแตะปื๊ดเลยนะ
หลังติดเบาะเลยครับ เอาเป็นว่า0ถึง100อ่ะแป๊บเดียว
อือฮะ เพราะสมัยก่อนนะสักปียุค90นะยุค90นะ300นิวตันเมตรนี่ก็หล่อแล้วนะ
หล่อแล้วพี่
300 <laughs> นิวตันเมตรเนี่ย
คือ โอ้พี่ย้อนไปลึกไปไหมเอาสัก10
อืม
ปีที่แล้วไหม
อ่า
สัก10 ปีที่แล้ว 400รถออกมา400นี่โอ้โห
อ่า สุดขีดแล้วอ่ะ
สุดขีดแล้วพี่เดี๋ยวนี้รถออกมา420 400เป็นพื้นฐานไปแล้วอ่ะนี่รถมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยเข้ามาด้วย
อ่า เพราะว่าสาเหตุมาจากทั้งเครื่องตัวเองเป็นเครื่องเทอร์โบ
ตัว ใช่
แล้วยังมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วย
มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นไฮบริดเข้ามาช่วยอีก
boost อืมฮึ
คือเป็น530ซึ่งโอ้โหอันนี้แค่รถ
อืม
เทคโนโลยีไม่ต้องพูดถึง
อืมฮึ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดให้พูดวันนี้ไม่น่าจะพอ
อืมเพียบ
เทคโนโลยีเพียบคืออะไรที่รถยุโรปมีผมว่าคันนี้มีหมด
อืมฮึ
หน้าจอนึกภาพรถยุโรปค่ายหนึ่งหน้าจอ10 นิ้ว
มีเขาเรียกว่ามีไอเขาเรียกแท็บเล็ตอะ
display
<laughs> มีแท็บเล็ตวางไว้ให้อันหนึ่งอะ
อ่ะ ตัว10 นิ้วนะครับ อันนี้คือตัวของรุ่น Pro นะ
อืมรุ่นเริ่มต้นนะ
รุ่นเริ่มต้นนะ ตัวแต่รุ่นท็อปของเขา 12 นิ้ว หน้าจอสัมผัส touch screen
อื ม อืม
ซึ่งแบบเอ้ยเดี๋ยว
12นิ้วนี่นะคุณหมีสมัยผมเด็กๆนะมันมีทีวีสีในบ้านนะ 14นิ้ว
อ่ะใช่ใช่ เล็กกว่านิดเดียวฮะเล็กกว่านิดเดียว
<laughs> มีโทรทัศน์14 นิ้วไอ้นี่เล็กกว่าโทรทัศน์14นิ้วนิดเดียวนะ
ใช่ มันจะเป็นจอยาความยาวอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ก็แบบก็ใหญ่อะ
อ่า
แล้วก็หน้าจอตรงเรือนไมค์ครับเขาเรียกว่าตรงเรือนไมค์เป็นดิจิตอลทั้งหมด
อืม เป็นไอ้จอละไม่ได้ไม่มีเข็มไม่มีอะไรละ
ไม่มีอะไรละ มีแต่ไปเป็นจอแล้วก็จอก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นดิจิตอลทั้งหมด
เป็นจอ display เอาละ
แล้วก็จะมีกราฟิก
อืม
สมมุติเพื่อนๆลองนึกสภาพกราฟิกของรถตัวเองนะครับ ในรถรุ่นใหม่ๆ
อืม
จะมีรถเราคันเดียวแล้วมีเส้นถนน
อืม
ข้างหน้าจะมีเส้นรถมีรถหนึ่งคัน
ไม่เห็นเพื่อนร่วมทาง
ไม่เห็นเพื่อนร่วมทาง แต่คันนี้เห็นทุกอย่าง
อืม
มอไซค์3คันมาอยู่ในจอ ก็มีมอไซค์3คันอยู่ในจอ
อืม
รถข้างหน้ามี3คันจอดอยู่ซ้ายมือ เลยจากเราไป2คันรถหรือด้านขวาอะไรคือเห็นหมดทุกอย่าง
อืม ถ่ายทอดจากกล้องขึ้นมา
กล้องเป็นกล้อง360องศา4ตัว
อืมฮึโอ้จะติดอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้น
คือแบบ
<laughs>
ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ในตัวที่ผมขับเนี่ยตัวรุ่น Ultra เนี่ยมี 4ตัว
อ่า อ่า
ก็คือ360องศาคือแบบ
อืม
เวลาเปิดไฟเลี้ยว คุณก็จะเห็น display รูปรถตัวเอง
อืม
และก็ด้านข้าง
อืม
รอบด้าน
อืม
คือแบบ เฮ้ย เจ๋ง
อย่างนี้แทบไม่ต้องใช้กระจกมองข้างเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ
ใช่ไหม
แจ๋วครับ แจ๋วเลยอ่ะ
เพราะว่าผมเคยเมื่อก่อนผมเคยแปลข่าวไอ้พวกจากต่างประเทศอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันก็จะมีเทคโนโลยีที่เขากำลังพัฒนากันอยู่ก็คือว่าอีกหน่อยรถเนี่ยจะไม่มีกระจกมองข้างแต่จะใช้เป็นกล้องถ่ายแทน
อื ม ครับผม
แล้วก็ส่งเข้ามาในจอในรถซึ่งเขาบอกว่ามันจะช่วยให้อะไรล่ะปลอดภัยมากขึ้นเพราะว่าไม่ต้องละสายตาแล้วก็ไม่ต้องโยกไปมองนู่นมองนี่มองจากไอ้จอที่อยู่ตรงหน้าเราเลยว่ามันมีเคลื่อนไหวอะไรต่างๆยังไง
ใช่คนไม่ต้องละสายตา ใช่ คือแล้วคนบอกว่า เอ้ย รถจีน แล้วกล้องจะชัดไหม
อืม
ผมบอกเลยว่ากล้องชัดมาก
อืม
แล้วมี 360 องศาทั้ง2รุ่นด้วย
อืม
ทั้ง2รุ่นด้วย ทั้งรุ่น Pro และรุ่น Ultra ด้วย
สี่ตัว
4ตัวรอบคันนะครับ
อืม
ส่วนเทคโนโลยีอย่างอื่นก็พวกระบบต่างๆ ป้องกันการลื่นไถลต้องนู่นคือมีหมดทุกอย่าง มีทุก เอาเป็นว่ารถรุ่นไหน รุ่นมี
ไอ้นั่นเป็นพื้นฐานแล้วล่ะกลายเป็นพื้นฐานไปแล้ว
พื้นฐานแล้วตัวนี้มีหมดทุกอย่าง แต่ตัวนี้ครับมันจะมีหลักๆก็คือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน
อืม
ACC
ก็คือไอ้นั่นน่ะก็พูดเข้าใจกันง่ายๆในบ้านเราก็จะรู้จักกันใน Cruise Control นะในชื่อ Cruise Control
Cruise Control ที่ความเร็วต่ำด้วย ซึ่งบางที Cruise Control ก็จะ50 ขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่นี้ที่ความเร็วต่ำด้วยครับ
ขับในเมืองใช้ได้ว่างั้นเถอะ
ใช้ได้แล้วก็รวมกับการเข้าโค้งอัจฉริยะ
อืม
เมื่อกดระบบ Cruise Control แบบแปรผัน
อืม
เพราะว่าเรามีกล้องตัวเนี้ย360 เข้ามาช่วย แต่โค้งแต่
ผ่อน เองเร่งเอง
ผ่อนเองเร่งเองชะลอความเร็วเองทุกอย่างแต่ต้องโค้งตรงนั้นก็ในองศาโค้งไม่เกิน30
อืม
องศา
โค้งแบบอะไรนะ
ไม่ได้ใหญ่มากโค้งนิ่มๆใช่ฮะ
นิ่มๆอะโค้งนิ่มๆอะไม่ได้โค้งบ้าดีเดือด
ใช่ แล้วก็ในเรื่องของการถอยจอด ซึ่งมันจะมีปัญหากับทั้งผู้ชายมือใหม่และมือเก่า เอาเป็นว่ามีปัญหากับทุกๆคนนะครับผมว่า
อ่า อืม
จะบอกว่าคุณขับรถเก่งหรือขับรถไม่เก่งผมว่ามีปัญหาหมด
อืม
ตัวระบบช่วยจอดถอยจอดเนี่ยผมไปลองมาแล้ววันนี้ผมเรียกว่าอัจฉริยะเลยดีกว่า
อืม
จากหลายๆค่ายบางค่ายยังต้องช่วยเปลี่ยนเกียร์ยังต้องช่วยเบรก
อืม
แต่ตัวนี้พอกดปุ่มปุ๊บเซ็นเซอร์ก็หาเจอพอหาเจอปุ๊บกดปุ่มระบบเริ่มทำงานปล่อยมือออกจากพวงมาลัยและปล่อยเท้าออกจากเบรกและคันเร่ง
นอนนอนฟังเพลงเลยว่ากันเถอะ
ใช่ผมจะมี
เออ
instructor นั่งประกบผมก็จะแซวว่าชนผมไม่รู้นะผมไม่รับผิดชอบ
อ่าครับ
คือผมไม่รับผิดชอบนะ คือก็ในเมื่อพี่บอกว่าให้ไว้ใจเขาผมก็ไว้ใจผมก็ปล่อยออกเลยทำได้จริงๆครับ
อืม
ค่อยๆยึกยักกี่ยึกก็แล้วแต่ค่อยๆจนจอดสนิทร้ายกว่านั้นเข้าเกียร์ P ให้เราด้วย
อืมพร้อมลงจากรถได้เลย
ดับเครื่องลงได้เลยร้ายกว่านั้นคือดับเครื่องแล้วลงได้เลยเข้าเกียร์ P ให้เราเรียบร้อย
อืม
ซึ่งผมว่ามันเป็นระบบที่โอเคมากเพราะว่าจะไปบอกว่าเอ้ยเราขับรถเก่งเอาเป็นว่าผมก็ยังขับรถก่อนจะถอยเข้านี่ก็เสียเวลาเหมือนกัน
เพราะว่าทุกวันนี้ในเมืองเนี่ยไอช่องที่เขาจะเว้นให้เราจอดตรงนี้มันฟิตฟิตมากไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะ
ฟิตมาก ใช่ครับ
สมัยก่อนยังเหลือให้แบบเออหน้าสักเกือบครึ่งเมตรหลังสักเกือบครึ่งเมตร
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ฟิตกันชนต่อกันชนเลยอะ
ใช่เราต้องแบบใช้ฝีมือมากๆซึ่งแล้วไม่ได้แค่แนวขนานอย่างเดียวนะครับแนวขนานแนวลึกและแนวเฉียง
อืม อืม อืม
มีถอยแล้วก็ต้องมีออก
อืม
ถ้าเกิดคุณจอดฟิตกันขนาดนั้นแล้วคุณจะออกยังไง
อืม
เขาก็ช่วยคุณออกได้เหมือนกัน
มีระบบช่วยออกจากที่จอดด้วย
มีระบบช่วยออกจากที่จอดแต่เขาไม่ได้ช่วยออกใส่เกียร์ดีแล้วออกไปเลยนะครับเขาแค่หักหัวเอียงให้เราแล้วเราก็ค่อยเดินคันเร่งออกไป
อืม ก็คือยึกยักยึกยักออก
เยียออกให้เราแล้วหัวเฉียงปุ๊บเราออกคันเร่ง
พร้อมเดินทางผู้ขับขี่ก็ค่อยบังคับออกไป
ใช่ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือปัจจุบันบ้านเราซอยเล็กซอยน้อยเยอะ
อืม อืม
อันตัวนู้นก็พาหลงตัวนี้ก็พาหลงเขาพิเศษของตัวนี้คือถ้าเกิดคุณเข้าซอยที่ความเร็วไม่เกิน30ระยะซอย
เข้าซอยนะไม่ใช่เข้าซอย
ไม่ใช่เข้าซอยเข้าซอยอร่อยเชียวมีไก่มีเนื้อนะครับ เข้าซอยที่ความเร็วไม่เกิน30
<laughs> อืมซอยเล็กๆแคบๆอ่ะ
ซอยเล็กๆแคบๆลึกประมาณ 50เมตร
อ่า อ่า
แล้วพอเข้าไปปุ๊บถอยออกไม่ได้ไม่มีที่กลับรถหลายๆคนก็กลัวเพราะว่า
อ๋อผมเข้าใจแล้วคุณหมีผมว่ามันจะต้องบันทึกอีตอนขาเข้า
ถูกครับ
ไอตอนเราเดินหน้าเข้าไปเนี่ยมันก็จะบันทึกไว้ว่าเราหลบซ้ายเราเอียงขวามี
เอาเป็นว่าเข้าท่าไหนออกท่านั้น
อืม
เขาก็จะบันทึกว่าเราหักซ้าย30องศาแล้วก็ตรงมีถังขยะแล้วหลบ
นี่มีถังขยะซ้ายนะมีต้นไม้มีอะไร
เราแค่กดปุ่มระบบนี้ปุ๊บปล่อยแฮน
มันจะต้องกดปุ่มตั้งแต่ตอนเข้าป่ะหรือว่าผมว่าน่าจะต้องนะจะได้ memory จำไว้
กดปุ่มตั้งแต่ก่อนเข้าครับ
ใช่มันนะเพราะมันจะต้องจำไอตอนที่เราเข้าว่าเราเข้าท่าไหนมันจะออกท่านั้น
ใช่เขา เรียกว่าตัวช่วยอัจฉริยะซึ่งมีขึ้นที่หน้าจอ display ที่เราขับ
เพราะว่ามนุษย์เราทำเองทำไม่ได้แน่นอน
ทำไม่ได้แน่นอนพอตอนออกปล่อยมือเลยเหมือนถอย
อืม
รถเข้าซองถอยรถเข้าช่องอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็บังคับของเขาออกมาเลย แต่มีข้อแม้ที่ความเร็วไม่เกิน30
อืมระยะทางไม่เกิน 50
และ ระยะทางไม่เกิน50เมตร
โอ้ย50 เมตรก็เหลือเฟือแล้ว
อุ้ยจะไปถอยผิดอะไรขนาดนั้นเยอะแยะไหมฮะมัน
เพราะว่าผมว่ามันก็คงจะจำไว้50 เมตรนะตอนขาเข้าอ่ะแล้ว
ใช่ครับ
ถ้ายาวกว่านั้นมันก็คงไม่รู้จะจำไปทำไมแล้ว
มันไม่ต้องขับรถแล้วครับซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าของเขาอ่ะเราสำหรับการขับขี่แบบอัตโนมัติระดับ2พัด
2 plus ก็หมายความว่ามันเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า autonomous driving หรือขับเคลื่อนด้วยตัวเอง
ขับเคลื่อนด้วยตัวเองมัน3
อ่า อ่าอันนี้เกือบแล้ว
ขับ ระบบบางระบบที่ใส่เข้าไปซึ่งระบบต่างๆที่เขามีให้เนี่ย
อืม
เป็น2แต่เขาว่า2พัดตอนแรกเขาพูดผมฟังว่า2พัดผมก็งงอะไรคือ2พัด
อืม
พอไปสัมผัสจริงๆ2พัดจริงๆถอยจอดเองอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไอ้ถอยจากซอยนี่อีก
ถอยจากซอยอีกก็คือ2พัดก็โอเคกับสิ่งที่เขาพูดมันโอเคครับ
สองกว่าแล้วสองกว่าแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> สองกว่า
มันสิ่งที่เขาพูดมามันใช่เลยครับ
ก็ต้องยอมรับนะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีของทางประเทศจีนเนี่ยคือ ประมาทไม่ได้นะพวกญี่ปุ่นพวกเกาหลีเนี่ยที่ว่ามีอุตสาหกรรมยานยนต์มีอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์มาก่อนเนี่ยจะประมาทไม่ได้แล้ว
ครับ ใช่ไปทีเขาไปไกลแล้วไปเร็วแล้วลองดูว่าบ้านเราเนี่ยเข้ามาถ้าเกิดนับบ้านเราเป็น gen แรก
อืม
อยู่บ้านเขา gen 3อ่ะ
อืม
เขายอดขายเป็นแบบ1 92 เดือน
อืม
ซึ่งมันผมว่าม
มันต้องมีอะไรสักอัย่างอะ
นต้องมีอะไรดีอะครับ
เออมันต้องมีอะไรสักอย่างอะ
มันต้องมีอะไรดีอะ
เออ
ไม่ถ้าเกิดไม่มีอะไรดีเขาไม่เอาเหมือนกันจีนก็ถามว่าชาตินิยมตัวเองไหมก็ชาตินิยมแต่ถ้าเกิดของคุณไม่ดีจริงเขาก็ไม่เอา
เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ ผม ติดตามข่าวประเทศจีนนะเขาก็จะเริ่มมีค่านิยมขึ้นมาใหม่แล้วว่าตอนนี้มาอะไรคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเริ่มมานิยมแบรนด์เนมของประเทศตัวเอง
ครับ ใช่
เริ่มมีค่านิยมที่แบบอะไรเป็นชาตินิยมมากขึ้น
ใช่ครับนั่นมันจริงๆแล้วมันต้องปลูกฝังอย่างนั้นแหละผมว่านะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่รักบ้านไม่ใช้ของตัวเองแล้วใครจะมาใช้ของคุณ
อืม เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนแรกๆที่ประเทศเขาร่ำรวยขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะซื้อแบรนด์เนมฝรั่งซื้ออะไรต่างๆพวกนี้ตอนนี้เขาเริ่มมีการค่านิยมนี้เกิดขึ้นแล้วว่าเป็นแบรนด์เนมของเขาเอง
ใช่
อืม
แล้วก็นี่คือส่วนภายนอกแล้วก็ระบบซึ่งผมมองว่าไอ้ระบบพวกนี้คือระบบชูของเขา
อืม
ที่ทำให้รถเขาอ่ะไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็หน้าจอ display ที่เป็น12นิ้วในรุ่น Ultra ระบบสัมผัสมีซิมในตัว
อืม
แล้วมีผ่านแอปพลิเคชัน
ซิมนี่ซิมเหมือนซิมมือถือนี่ป่ะ
ใช่ครับแล้วก
แล้วเราจะต้องใช้ซิมต้องไปของ
็
AIS ของ d t แท
ไม่รู้อันนี้คือเขายังไม่ตอบเราว่าใช้ซิมของอะไร
ของอะไรต่างๆนี้ แต่ผมว่าน่าจะต้องเป็นซิมของพวกให้บริการเครือข่ายพวกนี้
น่าจะไปอย่างนั้นครับแล้วก็
เพราะไม่งั้นจะไม่รู้จะไปส่งสัญญาณอะไรยังไง
เพราะว่ามันติดต่อผ่านถ้าเกิดมีความมีปัญหารถอะไรเงี้ยมันผ่านศูนย์
อืม
call center แล้วเข้าหาได้เลยแล้วก็มีแอปพลิเคชันของ
อืม
GWM
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าในอนาคตเขาก็จะดูค่าต่างๆผ่านแอปพลิเคชันนี้ทั้งลมยางทั้งการเข้าศูนย์อะไรหลายๆอย่าง
อืม ให้กับเจ้าของรถ
ให้จากเจ้าของรถวันนี้ผมไป test drive มาผมก็ต้องไป
เอาแอปเข้ามา
แอปเข้ามาแล้วก็ไปยืนยันไม่งั้นขับไม่ได้
หมายความว่าถ้าเราไม่มีมือถือก็ขับรถคันนี้ไม่ได้ดิ
ใช่ครับก็เหมือนกับเป็นลงทะเบียนว่ารถลิงก์ก็รถคันนี้กับเราเป็นข้อมูลของรถอะไรเงี้ยให้ดูแต่คือเบื้องต้นอะตอนนี้แอปก็ยังไม่ได้สมบูรณ์ไม่ได้เสถียรอะไรมากแต่ก็คือเป็นอีกหนึ่งบริการเนี้ยเนี่ยผมมาดูนะครับมันจะมีแบบพวกฟังก์ชันนะเปิดไฟเปิดแอร์เปิดผ่านแอปมือถือไปเลย
อืม อืมอืม
ซึ่งรถยุโรปเป็นแบบนี้
อืมควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือไปเลย
ใช่ใช่ใช่ถูกไหมครับซึ่งกลายเป็นว่าอะไรที่ยุโรปดี
อืม
จีนเอามาใช้และพัฒนาให้ดีขึ้นกับรถของเขา
อีกหน่อยนะชีวิตคนเราเนี่ยถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยเลิกเลยนะคุณหมี
ใช่
เลิกเลยนะ
เลิกครับ
คุณ ไม่สามารถทำธุรกรรมอะไรในโลกใบนี้ได้เลยนะ
ถูกใครจะบอกว่าเอ้ยฉันไม่สนใจหรอกฉันนู่นนั่นไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้นะ ฉีดวัคซีนนี่ยังต้องใช้มือถือเลย
ใช่
นะ
เปิดไฟบ้านเปิดแอร์ยังใช้มือถือได้แล้วเลย
อีกหน่อยที่ใครไม่รับเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนนี่เรียบร้อย
แล้วก็ทาง H6 นะครับมีจองผ่านแอปพลิเคชันด้วย
อืม
ซึ่งราคายังไม่เปิดแต่มีคนจองเยอะแล้วด้วย
อ๋อณวันนี้ที่ไปขับมาแล้วนี่ก็ยังไม่เปิดราคา
ยังไม่เปิดราคาครับแต่มีคนจองเยอะเขายังไม่ได้ระบุว่าสีไหนเยอะกว่ากันแต่มีคนจองแล้ว
อืมมียอดออเดอร์เข้ามาแล้วอะ
มียอดจองคือเขาเปิดจองตั้งแต่15ถึง28มิถุนา
เขาเปิดเผยตัวเลขยอดจองไหมคุณหมีว่ามีคร่าวๆสักเท่าไหร่
เขาเปิดแต่ผมจำไม่ได้ครับ
อืม น่าจะหลักพันนะ
น่าจะมีถึงครับ
อืม
น่าจะมีถึงครับ
ก็เก่งนะเพราะว่าอะไรล่ะยังไม่รู้ราคาใช่ไหม
ใช่
มีแต่หน้าตารูปร่างหน้าตา
หน้าตารูปร่างหน้าตาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์ทั้งหลายที่มีในรถอะมาให้เห็น
มาอวดให้เห็น อืม แต่ว่าลูกค้าก็ยังไม่เห็นตัวจริง
ลูกค้าก็ยังไม่เห็นตัวจริง
อืมแต่ก็สร้างยอดจองได้แล้ว
ใช่ สร้างยอดจองได้แล้วครับคือกลุ่มเป้าหมายของเขาประมาณ 30-40 ขึ้นไปที่ค่อนข้างที่จะสนใจและฝักใฝ่ในเทคโนโลยี
อืม
ซึ่งก็เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ๆเจนใหม่ๆแล้วที่จะมาเล่นตรงเนี้ย
ทีนี้กลับมาเรื่องนี้หน่อยคุณหมีที่วันนี้ไปขับมาเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เราโม้ซะเรื่องนั้นเยอะแยะไปหมดแล้ว
เออ <laughs> ไปเทคโนโลยี
เราไม่ได้พูด test เราไม่ได้ดู test ได้นะ
ไกลไกลไปเลย
เราออกจากสุขุมวิท
อืม
50ก็ช่วงประมาณสัก10โมงครับ
อืม
ก็รถก็จะเยอะประมาณนึง
อืม
แล้วก็ด้วยตัวรถที่กว้างขึ้นแล้วก็ยาวขึ้น
อืม
ทำให้ไปพอไปอยู่บนถนนนะครับมันดูคับ
อืม
แต่ control รถง่ายพวงมาลัยเบาเบาจนรู้สึกเบาไปเลยอะ
ฟิตเลนเลยอะว่างั้นเถอะ
ฟิตเลนเลยครับแต่ขับง่ายเพราะว่ามันมีไอ้ที่ผมบอกว่ากล้อง360องศานี่เขาตัวช่วยอยู่
เครื่องมือช่วยเหลือเยอะ
เชื่อมเครื่องมือช่วยเหลือเยอะเขาก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้กว้างไม่ได้แคบไม่ได้อะไรมาก
เออเออ
พอเสร็จปุ๊บก็ใช้เส้นทางก็บุรพาวิถี
อืม
ลงไปสุดชลบุรีแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าอ่างศิลา
อืม
เข้าไปวิ่งถนนใหม่ถนนเลียบชายหาดแล้วก็เข้าอ่างศิลาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าหนองค้อ
อืม อืม
ซึ่งข้างบนบุรพาวิถีเนี่ยพวกผมทำความเร็วกันได้เอาเป็นว่าโดนตำรวจจับง่ายๆครับ
อืม
โดยที่ไม่รู้สึกว่ารถมันร่อน
อืม
ความเร็ว0 ถึง 100เนี่ย แป๊บเดียวถึง
อัตราเร่งน่าสนใจนะ
น่าสนใจมากครับแล้วเหยียบติดเหยียบติดตลอดเวลาแล้วก็ด้วยความที่เป็น 1.5 เทอร์โบผสมกับ
มอเตอร์ไฟฟ้า
มอเตอร์ไฟฟ้าทุกคนก็จะคิดว่าช่วงรอยต่อซึ่งจะมีคนหลายๆคนถามว่ามันจะเป็นยังไงว่าช่วงรอยต่อจาก
สะดุดสะอึกไหม
มอเตอร์เป็นรถยนต์สะอึกไหมเหลือจะกลับมาบอกตรงๆว่าไม่เลยครับ
เนียนเลย
เนียนมากมีเกียร์2ลูกลูกนึงอยู่ที่เครื่องอีกลูกนึงอยู่ที่มอเตอร์ต่อกัน
ไอตอนจังหวะตัดต่อเนี่ยไม่
ไม่รู้สึกอะไรเลย
แทบจับไม่ได้เลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยว่าเฮ้ยนี่เขาเปลี่ยนเกียร์แล้วเหรอมันตัดต่อจากมอเตอร์เป็นไฟฟ้าแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งช่วงล่างที่ความเร็ว120โอเคมากนุ่มนวลอาจจะชอบสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงขับรถแล้วรู้สึกมันนุ่มนิ่มแต่ถ้าเกิดผู้ชายที่ชอบความเร็วนิดนึงอาจจะรู้สึกว่ามันไม่กระชับ
อืม อืม เอ๊ะไอ้คันนี้นี่ plug-in ได้ปะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับไม่มี plug-in
เป็นไฮบริดเฉย
เป็นไฮบริดเฉยๆครับแล้วก็ท่าหนึ่งท่านั่งค่อนข้างที่จะสบายนิดนึงแต่พวงมาลัยตินิดนึงเขาเรียกว่าอะไรนะช่วงรัศมีของท่าจับผมว่ามันแคบมันเล็กไปนิดนึง
ๆวงเล็ก
ตัววงประมาณนึงครับแต่ตัวที่เรากำพวงมาลัยอะครับ
อ๋อไอ้วงมันอะวง
ไอตัวนวมๆอะครับ
อ่าเล็ก
เล็กไปนิดนึง
ไอ้ตรงที่เราจับเนี่ยมันบางไป
ใช่มันบางไปมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบ
มันบาง ถ้ามันอ้วนกว่านี้
นิดนึง
อ้วนกว่ามันจะ
จะดีมากจะดีมากเลยจะทำให้เราจับกระชับมือแล้วก็ห้องโดยสารก็จะเป็นแบ่งโซนชัดเจนคนนั่งจะเป็นเหมือนแบบเป็น
อืม
cockpit เลย
อืม
มีที่ชาร์จเบิงที่ชาร์จแบตอะไรขึ้นมาแบบชัดเจนครับ
อืมอืมพอร์ตเผิดต่างๆนี่บานเลยมั้ง
มี ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแยกกันส่วนกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครอบคลุมการใช้งานแต่ในส่วนของการเล่นระบบต่างๆมันอยู่ที่หน้าจอค่อนข้างที่จะลึกนิดนึงแต่ถ้าเกิดใช้ไปเรื่อยๆชินกับเขามีเรื่องยากครับ
อืม แหม่ก็เพิ่งขึ้นกระโดดขับวันนี้
เนอะใช่ผมไปถึงกว่าผมจะออกผมจะมานั่งมองผมต้องทำอะไรผมไปนั่งเปิดพัดลมไปปรับพัดลมปรับยังไงวะก็ต้องเข้าไปที่ตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม สมัยก่อนเนี่ยมีรถอยู่ค่ายหนึ่ง
ครับ
เวลาไปยืมมาทดสอบเนี่ยพอรับรถเสร็จปุ๊บลงมาจากตึกเนี่ยพี่รปภก็จะให้เปิดฝากระโปรงเขาจะดูเลขเครื่องเลขตัวถัง ไอ้รถคันนี้ที่เปิดมันอยู่ในเก๊ะ
<laughs>
หน้าซ้าย
ครับ
ผมก็จอดพี่เขาก็บอกเปิดฝากระโปรงเลยครับครับเดี๋ยวครับเพิ่งรับรถมาครับหาไม่เจอครับ <laughs> ทำไมมาหาไม่เจอนะพี่รู้ไหมมันอยู่ตรงไหนหาไม่เจอเหมือนกันงง
<laughs> กำลังหยอกแล้วเสร็จพอเราวิ่งบนถนนมันก็มีทางขรุขระทางอะไรเงี้ยซึ่งช่วงล่างในทางขรุขระก็ตอบสนองได้ดีในระดับหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันนิ่มมันทำให้รู้สึกนุ่มนิ่มแต่พอเจอตรงนี้มันก็จะนิ่มขึ้นไปอีกแต่ถ้าเกิดว่ามันกระชับกว่านี้ผมว่ามัน
อืม
firm กว่านี้มันมันกว่านี้แน่นอน
ผมว่าเขาน่าจะเน้นเพื่อให้เป็นความเป็นรถครอบครัว
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ผู้หญิงขับสบายๆง่ายๆแต่คือเพื่อเกิดผู้ชายใช้ผู้ชายก็จะรู้สึกว่าผู้ชายที่ชื่นชอบความเร็ว
นะ อืม
ก็จะรู้สึกว่ามันนิ่มไปนิด
ขาดไปหน่อยนึง
ขาดไปนิดนึงอะไรเงี้ยผมก็ลองผมเขาบอกว่าเคลมความเร็วที่180เอาว่าสูตร160ได้อะถามอีก 20 อีก 20กลัวกลัวก่อน
อืม ถึงไหม ทางหมด <laughs> ทางหมด <laughs> ทางหมด
<laughs> ทางหมดครับ
เออ
คือแล้วมันไปได้แป๊บเดียวขึ้นเลยนะครับมันวืบแต่วืบขึ้นไปเลย130 140นี่คือไม่รู้สึกอะไรเลยขึ้นวืบพอ150ก็ไปได้160ก็ไปได้แต่ไม่ไปแล้วครับกลัว
ผมชอบรถอัตราเร่งมากกว่ารถความเร็วปลายนะ
ใช่ใช่คือเราใช้ช่วงย่านนั้น
ใช่ไหม